พิธา ปากหวานหางดงไม่ห่างเหินลั่นสัญญากันแล้วนะช่วยนายกคนที่ 30 ฟื้นฟูสก.ชุมชน มหกรรม พิธา พบด้อมส้มที่หางดงคึกคักถือธงโบกสะบัดต้อนรับนับหมื่นลั่นสัญญากันแล้วนะช่วยนายกคนที่ 30 ฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนกลัวเวทีพังให้ถอยห่างหลังเซลฟี่ใกล้ชิดแม่ค้าหวยเฮไม่พอขายซื้อเลขนายกเกลี้ยงแผง เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ตลาดสดหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล กก.และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้พบปะประชาชนและแฟนคลับหรือด้อมส้มเพื่อขอบคุณที่สนับสนุนพรรคกก.และเลือกนายภัทรพงษ์ลีลาภัฒน์หรือตีเป็นว่าที่สสเชียงใหม่เขต 8 ท่ามกลางประชาชนและด้อมส้มที่มารอต้อนรับกว่า 10,000 คนส่วนใหญ่แต่งกายด้วยชุดสีส้มและแฟนซีหลากหลายบางรายเพ้นโลโก้พรรคบนใบหน้าแขนและโบกธงส่งเสียงนายกพิธาดังกึกก้อง บรรยากาศภายในงานมีการตั้งเวทีพร้อมเครื่องเสียงเคลื่อนที่มีการกั้นรั้วรอบเวทีตกแต่งด้วยลูกโป่งสีส้มเพื่อเป็นสีสันขณะที่พ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายของที่ระลึกที่มีโลโก้พรรคกก.อาทิหมวกใบละ 100 บาทเสื้อตัวละ 200 บาทผ้าพันคอร่มพัดเสื่อรองเท้าพร้อมตั้งแผงขายอาหารและเครื่องดื่มแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมกว่า 100 ราย ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรรอบตลาดชั่วคราวพร้อมตั้งเต็นท์อำนวยการปฐมพยาบาลและรถฉุกเฉินอีก1คันไว้รองรับกรณีมีเหตุฉุกเฉินส่วนการจราจรรอบตลาดติดขัดรวมกว่า 1-2 กิโลเมตรรถเคลื่อนตัวได้ช้า เมื่อนายพิธามาถึงได้พบปะประชาชนและด้อมส้มโดยกล่าวว่ามากันเยอะขนาดนี้หางดงะไม่ห่างเหินแล้วเพิ่งมาจากลำพูนไม่ลำพังหางดงก็ไม่ห่างเหินเช่นกันเคยมาหาเสียงที่ตลาดแห่งนี้จำได้ว่าเคยบอกชาวหางดงแล้วว่าการเลือกตั้งอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ทำได้สำเร็จ นายพิธากล่าวว่าอยากขอบคุณที่สนับสนุนพรรคกก.และอยากให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ดังนั้นอยากให้ชาวหางดงะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับนายกพิธาช่วยกันฟื้นฟูขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างนายพิธาปราศัยและถ่ายเซลฟี่บนเวทีมีประชาชนมอบกุหลาบขนมของฝากและแคบหมูคล้องคอพร้อมยกมือถือถ่ายรูปนายพิธาจำนวนมาก ทำให้เกิดการแออัดหน้าเวทีจนแผงเหล็กกั้นพังเสียหายเจ้าหน้าที่ต้องประกาศให้ถอยห่างเวทีเพราะเกรงว่าเวทีจะพังล้มทับผู้ร่วมงานได้ นอกจากนี้มีประชาชนบางรายเป็นลมเนื่องจากสภาพแออัดประกอบกับอากาศร้อนเจ้าหน้าที่จึงพาไปปฐมพยาบาลจนอาการปลอดภัยจากนั้นนายพิธาเดินทางกลับ โดยมีแฟนคลับตะโกนส้มรักพ่อหลายครั้งพร้อมโบกมือให้กำลังใจ จากการสอบถามแม่ค้าลอตเตอรี่รายหนึ่งบอกว่าประชาชนและด้อมส้มซื้อเลขท้าย 30 จนเกลี้ยงแผงในเวลารวดเร็วทำให้ไม่พอขายส่วนพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นก็ขายหมดแผงเช่นเดียวกันเป็นผลจากกระแสที่นายพิธาซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย 30 จำนวน 2 ใบที่วัดพระธาตุริพุนไหจังหวัดลำพูนเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา